สวัสดีครับ ผมดรจริยาจันปานะครับ เป็น Chief Innovation Officer จากบริษัท ACIS Professional Center จำกัด วันนี้นะครับทางผมจะมาพูดถึงนะครับความแตกต่างระหว่าง IT Security กับ Cyber Security เป็นอย่างไรนะครับเพราะมีคำถามเยอะเหมือนกันนะครับ จากที่ทางผมได้เคยไปบรรยายในหลาย ๆ สถาบันนะครับ หลาย ๆ องค์กรนะครับรวมไปถึงนะครับวิทยากรของทาง ACIS เนี่ยนะครับไปให้คำปรึกษานะครับ หรือไปบรรยายแต่ละที่เนี่ยนะครับก็มีคำถามเรื่องพวกนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร แล้วมีส่วนไหนที่มัน intersect กันบ้างนะครับ ก็ทุกท่านก็จะทราบอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันมีการให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง security นะครับ ในแง่ของการป้องกันนะครับพวกข้อมูลความลับนะครับนะหรือการป้องกันการโจรกรรมข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดบริษัท Security ที่เข้มแข็งเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งในมุมของ IT Security นะครับ ในมุมของ Cyber Security ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มนะครับพลังนะครับ หรือเพิ่มนะมาตรการในแง่ของการ protection นะครับในองค์กรนะครับ อย่างที่เรียนก็คือทั้งสองเทอมนี้ก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับ แล้วก็มีส่วนต่างกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อนะครับ เรามาเริ่มจากอันแรกก่อนละกันนะครับ ก็คือ IT Security คืออะไร นะครับ อย่างที่ทราบนะครับ IT Security หรือที่เรารู้จักกันในแง่ของความปลอดภัยทางข้อมูลนะครับ คือ Information Security นะครับ คือการรักษาข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของพวก Digital Format นะครับนะหรือพวก Digital Information นะครับ ให้เป็นความลับนะครับรวมไปถึงการดูแลให้มีความพร้อมใช้ นะครับคอนเซปต์ CIA เลยนะครับนะฮะ ซึ่ง IT Security เนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นประมาณ 5 ประเภทด้วยกันนะครับ เรามาไล่ทีละอันนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือ Network Security นะครับ ก็คือการ รักษาความปลอดภัยเครือข่ายนะครับนะก็คือป้องกันนะครับผู้ใช้นะครับหรือ user นะครับหรือใครก็ตามเนี่ยที่ไม่ได้รับอนุญาต นะครับนะให้เข้าเครือข่ายหรือมีความประสงค์ไม่ดีนะครับ มาทำอันตรายนะครับเข้ามาในระบบของเราได้นะครับ นะ นอกจากนี้นะครับยังต้องมีการป้องกันไม่ให้แฮกเกอร์เข้ามาถึงเครือข่ายด้วยนะครับ อย่างที่เรียนก็คือผู้ไม่ประสงค์ดีนี่แหละนะครับนะซึ่ง ก็จะมีพวก protection หลาย ๆ ตัวที่สามารถเข้ามาช่วยเรื่องพวกนี้ได้พวก endpoint ต่างๆนะครับ หรือการย้ายข้อมูลนะครับบางส่วนเนี่ยเข้าไปอยู่ในคลาวด์ นะครับนะฮะซึ่งเราก็ต้องมีการควบคุมการเข้าถึงอย่างเป็นระบบนะครับ อันที่ 2 คือ Internet Security นะครับ ก็คือเป็นการรักษาความปลอดภัยทางอินเทอร์เน็ต นะครับในแง่ของการป้องกันข้อมูลที่ต้องรับส่งนะครับผ่านเบราว์เซอร์นะครับนะ รวมไปถึงพวกเว็บแอปพลิเคชันนะครับที่ออกแบบมานะครับ เพื่อตรวจสอบพวกข้อมูลนะครับที่รับส่งเข้ามาทางอินเทอร์เน็ตนะครับนะรวมถึงต้องมีพวก malware นะครับ monitoring นะครับนะ ก็หลาย ๆ บริษัทก็เอานะอุปกรณ์หรือโซลูชันเข้ามาช่วยอย่างพวก firewall นะครับพวก anti ต่างๆ พวก anti malware นะครับนะ ซึ่งเป็นการป้องกันนะครับเรื่อง Internet Security ด้วยนะครับ อันต่อมานะครับก็คือ endpoint security นะครับ คือการรักษา ความปลอดภัยให้แก่อุปกรณ์ปลายทางนะครับไม่ว่าเป็นแท็บเล็ตนะครับ นะหรือพวก คอมพิวเตอร์นะครับตามบ้านแล็ปท็อปต่างๆนะครับนะ ซึ่งอันนี้ก็ หลายๆองค์กรก็ให้ความสำคัญนะครับเพราะปัจจุบันก็มีการ work from home นะครับหรือมีการทำ hybrid working อยู่ นะครับนะก็ อันนี้ก็เป็นนะครับ endpoint security นะครับ อันต่อมาคือเรื่อง cloud security นะครับนะ ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นไปบางส่วนแล้วนะครับว่าปัจจุบันนะครับ เรา work from home นะครับเรามีการใช้งานบน cloud มากขึ้น มีการแชร์ไฟล์นะครับผ่าน OneDrive หรือในแง่ของ Dropbox นะครับนะ ซึ่งเราคงต้องป้องกันการเข้าถึงนะครับนะ ซึ่ง Concept Cloud Security เนี่ยก็สามารถช่วยรักษาความปลอดภัยนะครับให้กับแอป ต่างๆที่อยู่บน Cloud นะครับนะแล้วก็มีบางส่วนที่อาจจะต้องป้องกันเรื่อง Gateway นะครับนะเพื่อป้องกันภัยคุกคามบน Cloud ได้นะครับนะ อันที่5นะครับนะฮะอันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่อง Application Security นะครับนะ คือการรักษาความปลอดภัยในการเข้าใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ โดยผู้ใช้อาจจะต้องมีการ Authent นะครับมีการใช้รหัสมีการทำพวก นะครับ Authentication นะครับไม่ว่าเป็น two factor นะครับหรือ multi factor นะครับนะ ซึ่งก็ต้องมีการประเมินช่องโหว่นะครับอย่างเป็นประจำด้วยนะครับในแง่ของแอปพลิเคชันนะครับนะการทำพวก pen test การทำพวก VA นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ป้องกันได้ นะครับ นะซึ่ง ในมุมของ IT Security เนี่ยนะครับก็มีภัยคุกคามได้ อยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าเป็นพวก ransomware spyware นะครับหรือพวกไวรัสนะครับซึ่งก็ เป็นอะไรที่เรา นะทราบดีอยู่แล้วนะครับนะ อันนี้คือในแง่ของ IT Security นะครับ ต่อมานะครับในมุมของ Cyber Security นะครับคืออะไรนะครับก็คือการรักษาข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรืออยู่บนอุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเช่นแท็บเล็ตนะครับแล็ปท็อปนะครับนะ โดยมีจุดประสงค์นะครับ รักษาข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับจากการเข้าถึงที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่เราพอทราบกันดีอยู่แล้วนะครับในแง่ของความเสี่ยงต่อการโจรกรรมข้อมูลนะครับนะ ดังนั้นเราก็คงต้องมีการป้องกันและมีการประเมินความเสี่ยงอยู่ตลอดนะครับนะซึ่ง Cyber Security ก็แบ่งออกเป็น 5 ประเภทเหมือนกันนะครับ อันแรกเลยนะครับคือ Critical Infrastructure Security นะครับ ก็คือการรักษาความปลอดภัยนะครับกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับกลุ่ม CI ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Logistics นะครับกลุ่มพวก Healthcare นะครับนะฮะหรือพวก ที่เป็น critical infra นะครับนะซึ่งกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้แหละนะครับก็จะมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับซึ่ง นะครับก็ง่ายต่อการโจมตีนะครับถ้าเราไม่มีนะครับแผนสำรองนะครับหรือมีการซ้อมนะครับพวก Cyber Exercise นะครับเพื่อรองรับนะครับภัยคุกคามนะครับหรือผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับหรือต้องมีการ ดีไซน์พวก Playbook นะครับหรือพวก IRP นะครับซึ่งก็มีความจำเป็นนะครับที่เราก็ต้องซ้อมรับมือเรื่องพวกนี้อยู่เป็นประจำนะครับ มีเรื่อง Application Security นะครับนะฮะนะซึ่งก็ เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญนะครับนะฮะว่าเพราะเรามีข้อมูลที่นะครับอยู่ในแอปนะครับหลายๆอย่างนะครับก็จะมีการทำ Authentication เหมือนกัน นะครับ Network Security นะครับนะฮะก็คือการรักษาความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมนะครับเอาตัวพวก Monitoring นะครับหรือพวก Detection เนี่ยโดยมี Machine Learning นะครับหรือ AI เข้ามานะครับนะเพื่อปกป้องเรื่องพวกนี้อยู่ นะครับนะ ส่วน Cloud Security นะครับนะฮะก็จะคล้ายๆกันนะครับนะฮะก็มีการเก็บข้อมูลนะครับนะที่อยู่บน Cloud ซึ่งก็ต้องมีการ protection ที่ดี นะครับอีกอันนึงก็คืออันที่5นะครับก็คือ Internet of Things Security นะครับคือ IoT นะครับซึ่งปัจจุบันก็เริ่มมีความเสี่ยงเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนะฮะ ก็เกิดจากที่เราต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่อง working style นะครับนะรวมไปถึง เราเอา IoT มาใช้เรื่องความสะดวกสบายเยอะขึ้น นะครับนะฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่านะครับเราควรให้ความสำคัญนะครับในแง่ของการprotect นะครับพวก IoT security นะครับ อย่าง Cyber Security ก็มีภัยคุกคามอยู่ก็อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ อย่างพวกการทำพวก attack นะครับ Cyber attack นะครับนะมีพวก Cyber Crime นะครับ นะหรือการก่อการร้ายทางไซเบอร์นะครับ และพวก Cyber Terrorism นะต่างๆนะครับ ซึ่งก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับธุรกิจได้นะครับนะหรือทำให้ระบบเนี่ยหยุดชะงัก นะครับนะหรือในแง่ของประสิทธิภาพการป้องกันลดลงนะครับนะ จะเห็นว่า IT Security กับ Cyber Security เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่าก็มีทั้ง App Security นะครับ Cloud Security ที่ได้พูดถึงกันไปนะครับนะ บางท่านอาจจะสับสนนะครับว่า 2 สิ่งนี้มัน เป็นยังไงนะครับนะฮะจริงๆแล้วทั้งสองส่วนก็มีความคล้ายคลึงกัน แล้วก็ส่งเสริมกันด้วยนะครับ แต่ละองค์กรก็นะครับก็จะต้องมี IT Security นะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับข้อมูลในคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วก็จะต้องมี Cyber Security นะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือข้อมูลที่ออนไลน์บนโซเชียลบนไซเบอร์ต่างๆนะครับนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ทั้งสองเทอมเนี่ยนะครับมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ส่วนที่มันแตกต่างนะครับก็คือIT Security เนี่ยมีไว้เพื่อป้องกันข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของ Digital Format นะครับหรือพวก Digital Information นะครับ ส่วน Cyber Security เนี่ยมีไว้เพื่อป้องกันข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับป้องกันพวก นะครับ Cyber Crime ต่างๆนะครับนะ ซึ่งก็ นะครับพวก Ransomware พวกอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้น ดังนั้นจะเห็นว่ามันมีทั้งเหมือนและแตกต่างนะครับก็ นะครับทุกท่านก็อย่าสับสนนะครับในแง่ของการที่เราเอาเทอมพวกนี้มาใช้ในองค์กรนะครับนะ ถ้ามีข้อสอบถามนะครับหรือต้องการคำปรึกษาทั้งในมุมของ IT Security เองก็ตามหรือ Cyber Security นะครับก็สามารถติดต่อนะครับ กับทาง ACIS ได้เลยนะครับซึ่งทางที่ปรึกษาของทาง ACIS ก็มีความพร้อมนะครับให้คำปรึกษาทั้งสองด้านนะครับให้กับทุกท่านได้นะครับ ขอบคุณครับ